เขียนมาบอกว่าพระวังคีสะ ถามพระอานนท์ว่ากามราคะเกิดขึ้นรุมเร้าแรงควรทำอย่างไร ก็คงจะ อยากจะทราบคำตอบใช่ไหมครับ วังคีสะถามพระอานนท์ คือ ช่วงหนึ่งเนี่ย ช่วงที่พระวังคีสะ บวชใหม่ๆนะ ก็เป็นปัจฉาสมณะหมายถึงว่าเป็นพระติดตาม ติดติดตามพระอานนท์พระอานนท์นี่จะ ได้รับนิมนต์ ให้เข้าไปเทศในวังหรือใน คฤหาสน์ของท่านเศรษฐี เป็นประจำนะคือ มีโยมศรัทธาท่านมากนะ ก็จะมีกิจนิมนต์บ่อยนะ ไปในที่ต่างๆก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ บ้านช่องใหญ่โตหรือมันก็เป็นพระราชวัง สถานที่แบบนั้นก็แน่นอนนะก็เป็น ที่ของผู้มีทรัพย์มากมีอำนาจมากนะ คนที่นั่นก็จะแต่งองค์ทรงเครื่องสวยงาม ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ก็โดยเฉพาะผู้หญิงก็จะแต่งมากหน่อยนะ นี่ พระวังคีสะ มาบวชใหม่ๆอินทรีย์ยังไม่แก่กล้านะ ไปเจอ ญาติโยม สาวๆแต่งตัวสวยๆใจคอหวั่นไหว ท่านก็ ท่านก็ปรึกษา ท่านพระอานนท์ท่านก็ดีนะคือไม่ปกปิดไม่ได้เก็บงำความรู้สึกของตัวเอง เวลา มีปัญหาหรือมีปรากฏการณ์ทางใจที่ ดูไม่น่าไว้ใจท่านก็ปรึกษาพระอานนท์เลยนะ แล้วท่านก็ บอกกับพระอานนท์ว่า ผม ผม ติดตามท่านไปเนี่ย เห็นญาติโยมแล้ว เร่าร้อน เกิดความเร่าร้อนเพราะกามราคะ จิตของข้าพเจ้าเนี่ยร้อนรุ่ม ขอให้ท่านจงบอกที ที่จะดับราคะเพื่ออนุเคราะห์แก่ผมด้วย พระอานนท์ก็ เลย สอนไว้ว่า จิตของท่านรุ่มร้อนเพราะว่า มีสัญญาวิปลาส สัญญาวิปลาสก็คือ หมายรู้ผิด หมายรู้ใน สิ่งไม่สวยไม่งามว่าสวยว่างาม คือ หมายรู้ในอสุภะว่าเป็นสุภะ เนี่ยอันนี้คือหมายรู้ผิด หมายรู้ในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงหมายรู้ในสิ่งที่ เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขหมายรู้ในสิ่งที่ไม่ใช่เราว่าเป็นของเรา คือ มันเป็นอนัตตาแต่หมายรู้ว่าเป็นอัตตา แต่ส่วนที่กำลังมีมีผลอยู่ในตอนนี้เลยคือ หมายรู้ในสิ่งที่ไม่งามว่างาม นี่ก็เลย แนะนำว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ให้ละนิมิตอันงามนั้นเสียนิมิตอันงามหมายความว่าไงคือเวลาเรามองอะไรไปแล้ว ถ้าเรามามองไปที่อื่นแล้วเนี่ยนะ ไอ้ภาพนั้นก็จะหมด อะไรดับไปแล้ว มองนี้สมมติเห็นผู้หญิงแล้วก็มองทางโน้นไปเห็น ต้นไม้อย่างเงี้ยนะ ตอนเห็นต้นไม้ ภาพหญิงนั้นควรจะดับ แต่ของท่านวังคีสะในตอนนั้นนะ มันไม่ดับ ตาไปทางต้นไม้ก็จริงนะแต่ภาพยังปรากฏอยู่ในใจ ก็เรียกนิมิตเนี่ย จำ จำหน้าตา เสื้อผ้าผิวพรรณรอยยิ้มถ้าเกิดยิ่งยิ้มด้วยนี่โอ้โหยิ่งจำเลย ก็กลายเป็นภาพนิมิตติดตา พระพระอานนท์ก็ให้ดูว่าอันนี้เป็นนิมิต ถ้าเห็นสักว่าเห็นนะแล้วถ้ามองไปที่อื่นแล้วมันควรจะดับแล้ว แต่ถ้ามันยังไม่ดับแสดงว่าอันนั้นเป็นนิมิตแล้วติดตา ไอ้นิมิตติดตาเนี่ยมันไม่ใช่นิมิตสำหรับทำกรรมฐาน มันไม่ใช่ นิมิตอะไร ดินน้ำลมไฟที่เอามา ทำกสิณอะไรแบบนั้นไม่ใช่มันเป็นภาพผู้หญิง ภาพผู้หญิงยิ้มให้นะมัน มีนิมิตอย่างเงี้ยเกิดความเร่าร้อนเกิดกิเลส ก็ต้องดูว่าเนี่ยมันเป็นนิมิตทำให้ราคะเกิด ก็จง เห็น เห็นนิมิตนั้นแล้วละเสียเห็นว่ามันเป็นนิมิต ทำความเข้าใจนิมิตอันนั้นว่ามันเป็นนิมิตที่กระตุ้นราคะก็ละนิมิตอันนั้นเสีย หา หาให้มันเกิดปัญญาในแง่ที่ว่ามัน เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ตอนที่มีราคะมันก็เกิดความเร่าร้อนเพราะกาม อย่างที่ท่านกำลังเป็นอยู่ ซึ่ง เวลาท่านมาท่านก็ซื่อๆนะท่านวังคีสะท่านก็ซื่อๆบอกว่าผมกำลังเร่าร้อน เร่าร้อนเพราะกามราคะ ซึ่งนั่นแหละเพราะว่า นิมิตที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีสัญญาวิปลาสด้วย หมายรู้ในของไม่สวยไม่งาม ว่าสวยว่างาม แล้วเห็นแล้วก็เลยจำจำแล้วก็มาคิดนึกเป็นนิมิต มันจึงเร่าร้อน นิมิตนั้นจริงๆแล้วเป็นอดีตนะเป็นจำภาพอดีตมา แล้วเอามาคิดนึกในปัจจุบัน ถ้า เห็นสักว่าเห็นแล้วดู ภาพที่ปรากฏในตาขณะนี้จริงๆแล้วภาพขณะนี้มันเป็นอย่างอื่นไปแล้ว แต่ที่ใจตอนนี้มันปรุงแต่งเอาภาพอดีตจดจำมา มาปรุงแต่งต่อ มาเผารนจิตใจตัวเอง นั่นก็ บอกว่า มันเป็นแค่นิมิตนะ แล้วมันก็เป็นความปรุงแต่ง ซึ่งก็ ไปเก็บเอาของที่แปรปรวนได้ มา ทำให้มันเป็นเหมือนไม่แปรปรวนคือของที่มันเสื่อม เราก็ปรุงแต่งดูมันรู้ว่ามันสวย ของที่มันโทรมเราปรุงแต่งว่ามันสวย พิจารณาไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว มันเป็น ถุงหนังหุ้มอยู่ ภายในมีของสกปรกทั้งนั้นแต่เราก็หมายรู้ว่ามันสวย ไปปรุงแต่งของแปรปรวนของที่มันไม่งามว่าสวยงาม เพราะไม่เข้าใจความจริง ก็ต้องเห็นตามความเป็นจริง ว่า มันเป็นของไม่สวยไม่งาม ทำทำการสอนตัวเองให้ ให้สัญญานั้นละความวิปลาสนั้นไป อันแรกเลยคือถ้ามันหมายรู้ว่าสวยงามให้รู้ว่านี่คือเป็นนิมิต เป็นนิมิตละนิมิตอันนั้นเสีย ทำ ทำความเห็น ทำความรู้ความเห็นให้ทันว่ามันกำลังยึดอยู่ด้วย ยึดว่านั่น ควรจะเป็นของเราอยากได้มาเป็นของเราประมาณนี้นะ ให้รู้ทันความเห็นอันนั้นด้วย ให้รู้ทันว่ามันเผารนจิตใจอยู่อย่าให้มันเผารน คือจงดับราคะนั้นไปพอรู้แล้วมันก็ดับเอง ให้ท่านมองในแง่ว่าเนี่ยมันเผารนอยู่ เผารนจิตใจอยู่ วิธีจะดับไม่ให้มันเผารนจิตใจก็ให้เจริญอสุภกรรมฐาน อสุภกรรมฐานก็เป็นความจริงระดับหนึ่งนะแต่ยังไม่ไม่ใช่ความจริงแท้ที่จะ ทำให้ เกิดวิปัสสนาแต่มันช่วยให้ ระงับยับยั้ง ความทุกข์ที่เกิดจากราคะได้ ซึ่งความจริง ในแง่ที่ว่าร่างกายไม่สวยไม่งามที่ว่าเป็นอสุภะเนี่ย ก็จำเป็นสำหรับผู้ที่กำลังถูกเผารนอยู่นี่แหละ ก็พิจารณาว่า ส่วนประกอบต่างๆของร่างกายของดูของตัวเองก่อนนะ ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยดูทีละส่วนทีละส่วนนะ ผม อยู่บนหนังศีรษะ ขึ้น บนหนังศีรษะเนี่ยทุกรูขุมขนทุกรูเส้นผมเนี่ยเป็นที่ไหลออกของไขมัน ของพระเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะพอโกนผมไปเนี่ยโอ้หัวมัน มันเลื่อมเลย เวลา ถ้า ไปโดน หนุนหมอนนั่นนะตอนที่โกนหัวใหม่ๆเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า ผ้านั้นนะจะสกปรกมากเลย นี่เป็นความสกปรกเป็นอสุภกรรมฐานดู ดูจากร่างกายของตัวเอง เวลา เจริญอสุภะได้ดีแล้วเนี่ย มันจะทำให้ราคะสงบระงับลง เห็นส่วนต่างๆของร่างกายเป็นที่หลั่งออกของสิ่งสกปรก เป็นไขมันเป็นน้ำเหงื่อ เป็นขี้ไคล อะไรที่มันออกจากร่างกายเนี่ยสกปรกทั้งนั้นเลย เวลามันออกมาแล้ว ทำไมชำระล้างก็ดูน่ารังเกียจมากที่มันพอทนอยู่ได้เพราะคอยชำระล้างทำความสะอาด คอยล้างหน้าคอยสระผมคอยฟอกสบู่ถูขี้ไคล เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำความสะอาดร่างกาย ถ้าไม่ยอมทำความสะอาดไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต่างๆก็จะดูน่าเกลียดมากร่างกายนี้ ให้พิจารณาไปตามความเป็นจริง เจริญกายคตาสติ พอเจริญ กายคตาสติ พิจารณาร่างกายทุกส่วนของตนเองนั่น เห็นว่ามันเป็นอสุภะแล้วเห็นว่า มัน ไม่เที่ยงด้วยเห็นว่ามันไม่ใช่เราด้วยเห็นว่ามันบีบคั้นอยู่เสมอเลยด้วยเพราะว่าส่วนประกอบของร่างกายนั้นไม่มีส่วนใดที่มันอยู่นิ่งได้เลยนะ มันถูกบีบคั้นให้เคลื่อน เคลื่อนอยู่เสมอเลย ถ้าไม่เคลื่อนนะจะรู้สึกป่วยแล้ว เลือดลมไม่เดินเลยรู้สึกป่วยเลย แล้วทั้งหมดเนี่ยมันทำงานของมันแล้วจนว่าร่างกายเนี่ยจะเห็นชัดเลยหัวใจก็บีบของมัน ระบบ อะไรทางเดินอาหารก็ทำงานของมัน ทำของมันเองนะโดยที่เราไม่ได้สั่งเลยนะ มันจะซึมซับสุบดูดซับสารอาหารมายังไงส่งไปตรงไหนเราไม่ได้สั่งนะมันไปของมันเอง เนี่ยร่างกายมันทำงานของมันเอง เห็นเลยว่ามันไม่ใช่เรา เป็นเป็นแหล่งผลิตของสกปรกแล้วก็มันทำงานของมันเองแล้วไม่ใช่เราด้วยมาอย่างนี้นะก็ พิจารณานี้ก็จะกลายเป็นว่าถอน ความรู้สึกว่าเป็นตัวเป็นตนความรู้สึกว่าเป็นของเราตรงนี้ไปได้ ความยึดถือความยึดมั่นว่าเป็นเราอะไรก็จะลดน้อยลงมองร่างกายนี้เข้าใจแล้วร่างกายอื่นก็เช่นเดียวกัน แต่ให้พิจารณาร่างกายตนเองก่อนนะ ก็จะกลายเป็นรู้เท่าทันความถือตัวตัวเองความยึดมั่นในตัวของตัวเอง ระงับราคะได้ระงับถึง โมหะแล้วก็เกิดปัญญาขึ้นมาได้ เป็นผู้สงบระงับเที่ยวไปนะครับ พระอานนท์ก็สอนพระวังคีสะแบบนี้นะนี่ ก็ เป็น คำถามของโยมทัศนีน่าจะเคยได้ยินได้ฟังมา หรือเคยอ่านมาแต่อาจจะ อยากจะให้อาตมาทบทวนให้ประมาณนี้ก็ให้ไปดูใน พระสูตรชื่อว่าอานันทสูตรในสังยุตตนิกายสขาทวรรคถ้าศึกษาเพิ่มเติมก็ไปดูในนี้นะ นิมนต์เลยครับท่านอาจารย์ครับ